ได้
น้อย อ่ะเด็ดเด็ดเด็ดอ่ะเด็ดล่วงแล้ว ตายเอ้ย
โอ้โห
ปีนไปเด็ดเองนะ
เขียวเขียวสวยมากเลยนะ พอเข้ากล้องแล้วประพร <laughs> ดูดิ เนาะ
มันเยอะไง
สดชื่นมากอะ่ะ
โดนกัดแล้วก็มันด้วง
มันเยอะไง มันย่วงอะน้องเด็ดไม่ดีมันก็ย่วงอะดิมัน มันสุกแล้วอะ
กายทำไร
มันด้วง
กินลูกหม่อน มาขอลูกหม่อนยายกิน
กินเลย
มันฉุกแล้วอะโอ้ตรงนี้ติดเยอะเลย แดงๆพี่พร
เดี๋ยวมาปีนตรงนี้อีกเยอะแยะเลยเนี่ย
ตรงนี้ก็มีหอย
พุ่มพุ่มบนนี่มีลูกดำๆแดงๆนี่
ครับ
เยอะกว่าไอ้ต้นสูงนั่นอีก
ดูดูดิสวยมากเลยเนี่ย
แต่ต้นแต่ต้นสูงลูกมันใหญ่
ถ้าเราดินหมดทุก
เข้ามาในนี้เหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอะ
เย็น
เออ
เอา
เอาออกมามาออกมา
เดี๋ยว ตัดดูหอยโอ้
นี่มากินตรงนี้เนี่ยนี่นี่
นี่นี่มากินต้นนี้เร็ว มากินต้นนี้ยายบอกให้มากินต้นนี้มาลูกมา
มาดูกิ่งนี้นี่กิ่งเนี้ย นี่อีกสามกิ่งเห็นไหมออกมาลูกมา
มาออกมาครับออกมา
จับต้นมะละกอไว้ค่อยๆเหยียบออกมา เออเออค่อยๆจับ
น่ะเหยียบต้นมะละกอไว้
อ่ะ
แล้วก็
หนึ่งสองสามเออ
ข้าม
เก่งนี่หว่า ลูกชาวสวน นี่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 อ่ะ
ไหน
โอ้โห
นี่
ว้า
ไหน โอ
ว้าว้
ว
ยโอ้
แล้ว
อ้าว
เด็ดเฉยๆอย่าพังต้นยาย
อ้าว อ่ากินล้างเรียบร้อย
ไหนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกายเป็นไงบ้าง
อันเมื่อกี้
อร่อยไหม
เนี่ยหอยมันเดินตรงในน้ำหมด
อ่ะห่วงกับหอยนี่ล่ะ
อ่าเนี่ยมาเด็ดอีกแล้วเนี่ยอีกสองอีกสองลูก
อ่านี่นี่ยายเอาให้อีกสองลูกมา
เนี่ยหอยให้บอกให้กินด้วย
โน่นโน่นเด็ด
หอยเขากินไม่ได้หรอกลูก หอยที่ไหนเขาจะมากินลูกหม่อน
อ่า นี่อีกสองอีกสองพวง
อ่านี่นี่นี่มาเอา
นั่นนั่นนั่น
โอ้ นี่อีกกายนี่นี่นี่
นี่น้องกายยายยายโน้มกิ่งลงมาให้น้องกายนะลูก ไม่ต้องกระโดดไม่ต้อง
นี่นี่เอาสองกิ่ง
แหมหมั่นไส้
กระโดดลูก นี่ไงเอาตรงนี้ก่อน
หมั่นไส้กระโดด
อ่า
โอ้ยกินสดๆจากต้นเลยนะครับ
อื้อหือ
อ่า นี่เด็ดอีกเด็ดอีกเด็ดอีก
โอ้โห ดูท่ามันกิน
ต้นต้นหม่อนบ้านยายมอ <laughs> ยายพรอร่อยมากเลยครับ
โน่นน่ะตรงนู้นอีกเต็มเลยนู่นน่ะ
ดูมันนี่
ไหน
โน่นตรงนู้นน่ะ
อ่ะน้องน้องเอาในมือยายก่อน
นี่อีกสองอีกนี่อ่ะติดใบ
นี่นี่ตรงนี้ลูกตรงนี้ยายยายยายโน้มลงมาให้
เอ้ยเหรอ
โอ้ย
อ่ะเด็ดเด็ดนี่อีกสอง
อ่ะน้องเด็ดบนหัวน้องอีกสองเม็ด
อืม
นี่แงนมาแงนมาเนี่ย
เนี่ยบนหัวน้องนู่น
ว้าว
เว้ยดีใจเว้ยดีใจ
ว้าว เด็ดเองเลย เด็ดเลยเอออันนี้อีกนี่อีกอ่ะอ่ะอีก
ไม่ กัดน้องให้กัด
อ้าวน้องเด็ดใบ
อ่ะติดใบด้วย
น้องดึงใบออกมาด้วยแล้ว
ไม่เลย
ใบไม่ต้องหรอกลูก
อ่าเด็ดอีกอันนี้อีกนี่อีกนี่
น้องเอาแต่ลูกมัน
ใบไว้ให้ยายทำชา
อีก
นู่นในมือยายนู่นอีกลูกนึง
ไหนไหน
นี่ไงลูก
ยายหอยนี่อืมที่ยายนู่นก่อน
นี่ไงลูก
ไหนหอยนะ
นู่น หอยอย่าเพิ่งไปยุ่งมันน่ะเอาที่ยายก่อน
นั่นไง นั่นไงกำลังเดินอยู่นั่นน่ะตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่นั่นน่ะ
นู่นไปเอาที่ยายก่อนนู่นอีกเม็ดหนึ่ง
ไม่เหรอก็โดนไป.